เมื่อวันนี้ศาลรัฐธรรมนูญมีมติ เอกฉันท์วินิจฉัย ประเด็นสำคัญที่เรากำลังรอกันอยู่ประเด็นหนึ่งก็คือประเด็นที่นายแพทย์ระวีมาศชมาดลสสปาร์ตี้ลิสต์และก็หัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่นะครับยื่นขอให้วินิจฉัยผมพูดง่ายๆภาษาปากเรื่องแก้รัฐธรรมนูญเป็นบัตรสองใบมิชอบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแปลว่าเมื่อวานศาลมีมติเอกฉันท์ไม่รับคำร้องของคุณหมอระวี นะครับผมอยู่ในสายกับคุณหมอระวีมาศชมาดลนะครับหัวหน้าพรรคพลังธรรมใหม่สวัสดีครับคุณหมอระวีครับ
ครับสวัสดีครับคุณภาคภูมิแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ครับคุณหมอระวีเมื่อวานปรากฏว่าเรื่องที่เรากำลังรออยู่นะฮะก็คือศาลรัฐธรรมนูญมีมติเอกฉันท์เลยนะ ไม่วินิจฉัยคำร้องของยกคำร้องของคุณหมอระวี ประเด็นนี้มันมันแสดงว่าเรื่องของบัตรสองใบที่คุณหมอบอกว่ามันอาจจะขัดรัฐธรรมนูญตรงนู้นตรงนี้ยื่นให้ศาลวินิจฉัยเนี่ยแปลว่ามันจบไปเลยก็ไม่สามารถทำอะไรได้แล้วถูกต้องไหมคุณหมอระวี
ครับ เอ่อครับผมก็เป็นอันว่าไอ้ศึกการที่จะร้องว่า
อ๋อ
รัฐธรรมนูญสองใบ มันขัดและแย้งต่อรัฐธรรมนูญใบเดียว
ครับ
ก็เป็นอันว่าจบไปเมื่อศาล
อืม
วินิจฉัยก็คือศาลไม่รับคำร้องในการวินิจฉัย
อืม
ผมขออนุญาตให้รายละเอียดอย่างนี้นะครับ
เชิญฮะอาจารย์ครับ
การร้องมันเป็นสองสองสองขั้นตอนขั้นตอนแรกคือ
ครับ
ร้องว่าพรรคพลังธรรมใหม่สสพรรคพลังธรรมใหม่
อือฮึ
ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพจากการแก้รัฐธรรมนูญ
อ๋อ ครับ
ใช้ มาตราสองหนึ่งสามเพื่อที่จะไปยื่นคำร้องขอวินิจฉัย
ครับ
ซึ่งขั้นตอนนี้ ศาลพิพากษาว่า ผมและพรรคพลังธรรมใหม่ไม่ได้ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ
อือฮึ อือฮึ
ไม่ใช่ผู้ได้รับผลกระทบโดยตรง
ครับ
จึงไม่มีสิทธิ์ยื่นให้วินิจฉัย
อ๋อครับ
ครับผมคือไม่มีสิทธิ์ยื่นให้ วินิจฉัยครับ
ในประเด็นนี้
ซึ่งเดิมเนี่ยเราก็ได้ปรึกษากับนักกฎหมายจำนวนมากนะครับ
ครับ
ว่าหลังจากที่หมอวรงค์ไปยื่นแล้วถูกตีตกมาเรื่องว่าไม่ได้เป็นผู้ถูกผลกระทบโดยตรง
อืม ว่าไม่มี ครับ
มีใครบ้างในสังคมไทยที่จะเป็นผู้ที่ถูกผลกระทบถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพ
อือฮึ
เราก็มองสแกนแล้วว่าสสพรรคเล็กกับพรรคการเมืองขนาดเล็กเนี่ยถูกละเมิดชัดเจน
อือฮึ
ในในมุมมองเรานะครับเราก็ใช้สิทธิตัวนี้ยื่น
ครับ
แต่ศาลก็วินิจฉัยว่าเราไม่ได้ถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพเลยมุมมองต่างกัน
อืม ครับ
ก็ไม่รับวินิจฉัย
อ่าฮะ
ดังนั้นในประเด็นว่าสองรัฐธรรมนูญสองใบขัดและแย้งต่อรัฐธรรมนูญหนึ่งใบ
ครับ
ในมาตราเก้าสาม เก้าสี่อะไรพวกนี้นะฮะกับ
อ่าฮะ
กับขัดต่อเจตนารมณ์เนี่ยไม่ได้วินิจฉัยแสดงว่าในอนาคตถ้ามีใครยื่นตรงนี้ก็ยังมีสิทธิ์ยื่นได้อยู่ครับ
อ๋ออ๋ออ๋อคือคือศาลยังไม่ได้วินิจฉัยในเนื้อหาว่ามันขัดหรือแย้งกับรัฐธรรมนูญหรือไม่เพียงแต่วินิจฉัยว่าคุณหมอระวีไม่ได้เป็นผู้ได้รับผลกระทบโดยตรงศาลก็เลยไม่สามารถรับคำร้องของคุณหมอระวีไปวินิจฉัยได้
ถูกต้องครับ
ไม่ได้วินิจฉัยว่าคำร้องของคุณหมอระวีผิดหรือถูกไม่ใช่
ครับ
ในเนื้อหานะเออ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะฉะนั้นประเด็นของคุณหมอระวีก็จบไปเพียงแต่ว่าถ้าจะมีใครที่ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเป็นผู้ได้รับผลกระทบเรื่องนี้กับที่ศาลคิดว่าได้รับผลกระทบเรื่องนี้ไปไปยื่นมันก็ยังมีสิทธิ์จะยื่นได้อยู่
คือตอนนี้ถ้าจะยื่นก็ต้องเอาสสกับสวครับอันนี้มีสิทธิ์จะยื่นได้
อืม
แต่แต่ในในส่วนตัวผมก็คิดว่าเราน่าจะจบขั้นตอนนี้ไปแล้วครับก็คือต้องยอมรับเป็นรัฐธรรมนูญสองใบ
อืม อ๋อ ครับ อืมอืมอืมยอมรับรัฐธรรมนูญสองใบ
นะครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นก็จะต้องไปกลับกลับไปอันนี้ก็ไปอย่างวันนี้คุยกันเรื่องกฎหมายลูก
ใช่ครับ
อืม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  ประเด็นของคุณหมอระวีก็คือว่าในกฎหมายลูกก็จะต้องไปไปจัดการกฎหมายลูกไม่ให้เกิดคะแนนเสียงตกน้ำอย่างนั้นถูกต้องไหม
ซึ่งในวันนี้ตอนประมาณเกือบบ่ายโมง
กับ
กรรมาธิการได้โหวตไปเรียบร้อยแล้วครับในเรื่องประเด็นหารร้อยหารห้าร้อยโหวตเสร็จไปแล้ว
อ๋อกับ กับ กับ
ก็ปรากฏว่าฝ่ายฝ่ายผมแพ้นะฮะสามสิบสองต่อสิบเอ็ดเสียง
อ๋อ สามสิบสองสิบเอ็ดเสียงนะฮะ
ก็สรุปว่ากรรมาธิการรับหลักการที่ว่าการคิดสสบัญชีรายชื่อเอาร้อยหารครับ หารด้วยหนึ่งร้อย
หารด้วยหนึ่งร้อย
ครับผม
อ๋ออ๋ออ๋อก็
ส่วนผมก็จะสงวนคำแปรยติ
กับ
ที่จะเข้าไปสู้ต่อไป เรื่องหารร้อยหรือหารห้าร้อย
อือฮึ
ในที่ประชุมร่วมรัฐสภา
กับ
ในวาระสองต่อไปฮะ
อ๋ออ๋อแต่ประเด็นที่ผ่านกรรมาธิการวันนี้โดยการโหวตซึ่งย้ำว่าคุณหมอระวีโหวตเป็นเสียงข้างน้อยเนี่ยนะฮะ ก็ก็คือเอา
ครับ
เอาคะแนนบัตรเลือกตั้งแบบบัญชีรายชื่ออย่างเดียว ทั้งหมดทุกพรรคแล้วมาหารด้วยหนึ่งร้อย
ถูก ถูกต้องครับ
อ๋ออ๋ออ๋อแล้วก็ เอ่อแล้วก็มาดูว่าพอหารด้วยหนึ่งร้อยเนี่ยสิ่งที่ได้มาก็คือ จำนวนคะแนนต่อสสหนึ่งคน
ก็ประมาณสามแสนเจ็ดฮะประมาณสามแสนเจ็ดคราวหน้านะขึ้นอยู่กับ
อ๋อ อ่าอ่า
บัตรดีขึ้นอยู่กับผู้มาเลือกตั้งถ้าเกิดผู้ผู้ผู้เลือกตั้งและเป็นบัตรดีมาสี่สิบล้านอย่างเงี้ยสสบัญชีรายชื่อหนึ่งคนก็สี่แสนครับ
กับ อืม
ถ้าบัตรดีสามสิบแปดล้านก็จะประมาณสามแสนแปดแต่ผมคำนวณว่าน่าจะประมาณสามสิบเจ็ดล้านเศษบัตรดีคราวหน้านะ
อืม
เพราะฉะนั้นก็สสบัญชีรายชื่อต้องสามแสนเจ็ดครับทั้งที่สสเขตบางเขตก็สองหมื่นกว่าก็ชนะที่หนึ่งได้แล้ว
อืม กับ อืมอืมอืม อืมอืมซึ่ง
แล้วนอกนอกจากนี้ผมให้ข้อมูลนิดนึงนะครับ
กับ
ยังมีความพยายามระหว่างการประชุมที่จะปิดปากไม่ให้ผมสงวนคำแปรยติด้วยนะฮะ
อ๋อยังไงฮะ
มีการเสนอว่าถ้าผมจะสงวนคำแปรยติมันผิดหลักการผิดข้อบังคับอะไรต่างๆ
อ่าอ่า
แต่ในที่สุดที่ประชุมก็อภิปรายกัน แล้วก็ มีความเห็นว่าเป็นสิทธิที่ผมสามารถจะทำได้
อืมอืม
ผมก็ได้ยื่นสงวนคำปยติในเรื่องนี้ไปสู้ในวาวาระสองต่อไปแล้วครับ
กับกับมีท่านผู้ชมขอคำอธิบายบอกเอาคำอธิบายง่ายๆเลยว่า ทำไมคุณหมอต้องสู้จนสุดลิ่มเลยว่าต้องเอาห้าร้อย ห้าร้อยหาร ถ้าเอาร้อยหารตามมติของคณะกรรมการเสียงข้างมากที่จะเข้าสู่วาระสองแล้วฉลุยไปตามนั้นเนี่ย คุณหมอคิดว่ามันจะเกิดความเสียหาย ความไม่ดียังไง
ประเด็นนี้นะครับขออนุญาตชี้แจงว่า เรามีตัวอย่างเป็นรูปธรรมมาในการเลือกตั้งด้วย บัตรสองใบ
กับ
ในรัฐรัฐธรรมนูญปี สี่สิบ และ ห้าสิบ
อือฮึ
นะครับเลือกตั้งมาสี่ครั้ง
กับ
ก่อให้เกิดพรรคการเมืองพรรคหนึ่งที่แลนสไลด์ได้คะแนนเกินครึ่ง
อือฮึ
หรือเกือบครึ่งแล้วก็รวมกับอีกเสียงนิดเดียวหรือไปดึงพรรคไหนมารวม
กับ
ก็ได้คะแนนเสียงเกินครึ่งหนึ่ง
อือฮึ
แล้วบริหารบ้านเมือง ลักษณะแบบเผด็จการประเทศก็เป็นไปหมด
กับ
ดังนั้นรัฐธรรมนูญสองใบที่เราแก้ตอนนี้แล้วก็หารร้อย
อือฮึ
มันไม่มีสสพึงมีแล้วครับ
อืม
ไม่มีคะแนนทุกคะแนนมีความหมายกลายเป็นตอนนี้ทุกคะแนนเสียงตกน้ำหมด
กับ
แล้วพรรคการเมืองก็จะมีเฉพาะพรรคใหญ่
อืม
ระบบจัดสรรปันส่วนผสมที่รัฐธรรมนูญหกสิบบัญญัติไว้เพื่อไม่ให้เกิดเผด็จการรัฐสภา
กับ อือฮึ
เพื่อให้กลุ่มเล็กกลุ่มน้อยใครที่รวบรวม เสียงได้พอพอเหมาะพอสมควรก็มีที่นั่งในสภาเพื่อมาสะท้อนความคิดเห็นไม่เกิดครับ
กับ อืมอืมอืม
ครับตอนนี้มันเป็นแบบนี้นี่คือเหตุผลที่ทำให้ผมจะต้องสู้
กับ
เพราะถ้าลำพังเฉพาะพรรคพลังธรรมใหม่
อือฮึ
เราพอใจระบบใหม่เพราะว่ามันจะสนใจแต่สสบัญชีรายชื่อได้
กับ
เราไม่ต้องส่งเขตเลยเราก็ทำได้
ส่งบัญชี กับ
เพราะพลังธรรมใหม่ยอมรับว่าสสเขตถ้าเราจะสู้ได้เราต้องมีเงิน ยี่สิบถึงสามสิบล้านต่อเขตนะครับ
อืม ต่อเขตใช่
ซึ่งเราเงินเราไม่มีครับเขตหนึ่งเรามีเงินห้าหมื่นแสนหนึ่งอย่างมากที่สุด
กับ อืม
ดังนั้นความจริงเราพอใจแต่ที่เราสู้ที่ผมสู้เนี่ย คิดถึงทางยุทธศาสตร์ของประเทศ เป็นหลักครับผม
กับ กับเพราะฉะนั้นถ้าใครจะสนับสนุนเห็นด้วยคุณหมอระวีก็ว่ากันอีกทีสนับสนุนกันอีกครั้งก็คือในวาระที่สองของการประชุมร่วมของรัฐสภาเพื่อพิจารณาวาระสองนะอาจารย์คุณหมอระวีนะครับ
ครับผม
ครับก็
ครับ
อ่ะไปว่าตรงนั้นทีนี้มีข่าวอีกข่าวหนึ่งเกี่ยวกับคุณหมอระวีเมื่อวาน เขาบอกว่านัดวันที่ยี่สิบสาม ที่จะถึงเนี่ยนะฮะยี่สิบสามพฤษภาคมหลังจากเปิดสมัยประชุมหนึ่งวันคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียร
ครับ
รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนัดหมายกับกลุ่มสิบหก กลุ่มสสพรรคเล็กบางส่วนไปรับประทานและจะมีคุณธรรมนัสไปร่วมด้วยแต่ว่าจริงๆคุณธรรมนัสนี่ลุงป้อมก็ออกมาบอกแล้วว่าคุณธรรมนัสมาบอกว่าไม่ไปเนี่ยนะฮะแต่มันมีข่าวเสียงแทรกมาว่าคุณหมอระวีจะขอไปด้วย
ครับผมมันเป็นเรื่องตลก
เออ
ผมผมยังไม่รู้เรื่องวันที่ยี่สิบสามนะฮะแต่อย่างนี้ฮะ ในการประชุมเมื่อวันพุธที่ผ่านมาของกรรมาธิการควบรวมกิจการ
ครับ
ทูทูกับดีแท็กนะครับ
ฮะ
ก่อนประชุมเนี่ยก็มีก็อยู่กันสี่คนมีประธานกรรมาธิการ
ครับ
แล้วรองประธานสามคนคือผมคุณโจ้กับพี่พิเชษฐ์
อือฮึ คุณโจ้คือคุณยุทธพงศ์อ่าครับ
อ่า คุณโจ้กับผมนี่เคยเป็นคู่ปรับกันในเรื่องกรรมาธิการเรื่องทางด่วนที่ผมยื่นสภาตั้งแต่ยกแรก
ใช่ ครับ
ของการเปิดสภาแต่ภายหลังเนี่ยคุณโจ้สนิทกับคุณ มนูญหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจใหม่ก็เลยมาสนิทกับผมต่อเพราะคุณมนูญเป็นรุ่นน้องสวนกุหลาบแล้วสนิทกับผม
ครับ อ๋อครับ
เราก็เลยมีการแซวกันว่าโอ้ยคุณยุทธพงศ์เดี๋ยวนี้ดังดังใหญ่เลยนะ โอ้โห
<laughs>
ชวนกลุ่มสิบหกกินข้าวออกข่าวชวนคุณมนูญกินข้าวออกข่าวแล้วก็แถมจะชวนผู้กองธรรมนัสอีก
ครับ
นะฮะแล้วก็คุยกันเล่นสนุกสนานนะ
เออ
แล้วก็มีการพูดว่านี่ถ้าชวนผมได้อีกคนแล้วนะ โอ้ยเป็นข่าวดังแน่เลยถ้าชวนหมอระวีไปไปได้แล้วก็หัวเราะกัน
นั่นน่ะสิ
ก็ไม่คิดว่าแกจะมาพูดต่อมันเป็นคุยสนุกสนาน
อ๋อ ครับ
เพราะถ้าชวนจริงๆผมก็คงจะไม่ไปละครับเพราะไม่รู้ว่าไปทำอะไรครับ
อ๋อ อืมอืมอืม
มันไม่ได้ไม่ไม่ได้เกิดเกิดเกิดประโยชน์ต่อบ้านเมืองต่ออะไรผมก็คงจะไม่ไป
ครับ
นี่ผมเพิ่งจะเพิ่งจะรู้นะครับว่าเขาชวนกันวันที่ยี่สิบสาม
อ่าฮะอ่าใช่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 เขาบอกว่าหกโมงเย็นแต่ว่ายังหาสถานที่ไม่ได้แต่เห็น
ครับผม
ลุงป้อมบอกว่าคุณธรรมนัสบอกมาแล้วเนี่ยนะฮะบอกว่าจะไม่ไปนะครับ
ใช่ครับตามข่าว
อ๋ออ๋อ
ตามข่าว
เรื่องนี้มีความหมายแค่ไหนคุณหมอระวีเรื่องของเอ่อระหว่างคุณโจ้ที่ไปจับมือกับกลุ่มจริงๆก็กลุ่มของคุณพิเชษฐ์เนี่ยนะฮะจะมีน้ำหนักในการทำให้ เอ่อเกิดประเด็นพลิกผันทางการเมืองช่วงเปิดสมัยประชุมช่วงอภิปรายงบประมาณช่วงซักฟอกอะไรไหมอาจารย์คุณหมอระวีคิดว่ามันจะมีผลจริงๆหรือว่าเป็นแค่กระแสวูบวาบยังไงครับ
คือเฉพาะเรื่องนี้นะฮะ
อืม
น่าจะเป็นกระแสวูบวาบ
อืม
มันเป็นเรื่องธรรมดาของฝ่ายค้านกับฝ่ายรัฐบาลฝ่ายค้านก็ต้องคิดว่าทำยังไงถึงจะล้มรัฐบาลได้
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นก็เลยไปคุยกับพี่พิเชษฐ์
ครับ
กลุ่มสิบหกนะฮะ
ครับ
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าจุดมุ่งหมายกลุ่มสิบหกจริงๆคืออะไรนะครับ
<laughs>
นะฮะก็ก็พยายามคุยกันพยายามที่จะสร้างข่าว
ครับ ครับ
แทนที่กินข้าวเสร็จแล้วก็เงียบๆก็จบฮะเห็นไหมกินข้าวเสร็จเขาก็ต้องถ่ายรูปออกข่าว
ใช่ไหม ครับ
นะฮะแบบเนี้ยมีท่านมนูญพรรคเศรษฐกิจใหม่ไปด้วยท่านท่านที่ท่านมนูญก็หนุนนายกเต็มที่
อืม อ่าฮะครับ
ผมก็ถามท่านมนูญท่านมนูญทำไมท่านไปอย่างนั้นด้วยบอกว่า ไม่เกี่ยวท่านสนิทกับโจ้โจ้ชวนไปกินข้าวก็ไปไปเสร็จมันถ่ายรูปออก
อ๋อ
อย่างนี้นะครับ
อ๋ออ๋ออ๋อท่านมนูญก็แค่สวนกุหลาบด้วยกันกับคุณโจ้อย่างนั้นฮะ
อย่างนี้ฮะ ครับผม ใช่ครับเป็นเป็นรุ่นเป็นรุ่นน้องสวนสูงกลาผมฮะเราเราก็เลยสนิทกันไงครับ
อ๋อ อ๋อครับ ครับครับครับโอเค
ครับผมแล้วก็อย่างนี้ด้วยฮะ คือ ยืนยันว่าถ้าจะล้มรัฐบาล
ครับ
มันต้องการเสียงอีกสี่ห้าสิบเสียง
อืม
ซึ่งเขาต้องชวนผู้กองกับพรรคเขาสิบหกเสียงเศรษฐกิจไทยคว่ำนายก
ครับ อืม
ชวนพรรคเล็กอย่างน้อยอีกสิบสี่เสียง
ครับ
เป็นสามสิบเสียงแล้วต้องหาพรรคร่วมรัฐบาลอีกครับ
ครับ
ต้องหาจากพรรคใหญ่อีกไม่ต่ำกว่าสิบ สิบห้าคนถึงจะโค่นท่านนายกได้
อืม ครับ
เพราะว่าถ้าได้พรรคเล็กสิบสี่ผู้กองอีกสิบหก สามสิบไปบวกกับฝ่ายค้านสองร้อยแปดมันสองร้อยสามสิบแปดพอดี
ครับ
แต่งูเห่าที่อยู่ในพรรคฝ่ายค้านเยอะแยะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ไม่ก็ไม่ถึงสองร้อยสามสิบแปดเสียงครับ
ครับเพราะว่าในพรรคฝ่ายค้านนี่ไม่ไม่ต้องออกเสียงโหวตท่านนายกเลยเพียงแค่นั่งหลับเฉยๆก็ก็คะแนนหายไปไม่ถึงครึ่งก็จบแล้วนะครับ
ใช่ครับ เข้าห้องน้ำพอดีไปนั่งกินข้าวพอดีตอนโหวตหรือว่าป่วยอย่างเงี้ยนะครับก็หมดสิทธิ์แล้วครับ
ครับ ครับครับ เพราะคะแนนไม่ไว้วางใจมันต้องเกินกึ่งหนึ่งของสมาชิกที่มีอยู่ไม่ใช่แค่แค่แค่เสียงส่วนใหญ่เท่านั้นไม่ใช่นะครับ
ใช่ครับต้องได้สองร้อยสามสิบแปดเสียงครับ
ครับ ครับครับครับเอาละ
แต่ถ้าคว่ำพรบงบประมาณอันนี้ครึ่งหนึ่งนะครับ
อืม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 
ถ้าคว่ำพรบงบประมาณนายกก็ต้อง ก็ต้องลาลาออกเหมือนกัน
เรา ครับครับครับอ่ะคุณหมอระวียืนยันไม่ไปร่วมวงรับประทานอาหารกับคุณธรรมนัส
ครับผม
กับคุณโจ้แน่นอน
อ๋อที่เขาจะนัดกันเนี่ย
ครับ
ไม่ไปแน่นอนถึงถึงเช่นมาก็ไม่ไปเพราะไม่รู้จะไปทำอะไรครับ
อืม ครับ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 
อ่า ครับผม
เอาล่ะวันนี้ขอบคุณคุณหมอระวีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ